โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องพังซากุระควานบิ๊กนะคะ วันนี้ก็จะพาแม่ๆท่านผู้ชมทุกท่านมาดูน้องแหวนทองนะคะ ได้ยางรถมาดูว่าจะทำยังไงนะคะ จะเล่นหรือว่า โอ้ไม่กินน้ำอยู่ในยาง <laughs> น้ำอยู่ในล้อ กินก่อนว่ะเขากินก่อนยายกินน้ำก่อน ทำเป็นคือ ยายก็ให้กินตลอดแล้วน้ำในกะละมังหนูหนึ่ง เติมไว้ตลอด เราลองดูในยางรถว่าจะแซ่บบ่คุณว่า ดูนะคะ น้ำฝนเมื่อวานนะคะติดอยู่ในล้อรถ ทางอยู่นะคะ โอ้ โอ้น้ำในยางอร่อยกว่าอีกเขาว่า
น้ำยางกินน้ำยาง
ดีๆเล่นกับน้องหน่อย เล่นกับน้องทุนหัวหน่อย เล่นกับน้องหน่อยละ ไปกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อน
น้ำนี่สกปรกกว่าน้ำนู้นอีก
สกปรกที่ไหนสะอาดน้ำฝน น้ำฝนนะคะค้างอยู่
โอ๊ย น้ำฝนสะอาด
อาจับมือน้องหน่อยเตี้ยดีๆเล่นกับน้องหน่อย เล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อยดิ น้องอยากมีเพื่อนเล่น เอ๊ะ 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 วันนี้ก็ฝนจะ ทำท่าจะตกอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ตกหนักค่ะเมื่อคืนตกหนักมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ เปียกหมดต้องนั่งรอจนฝนหยุด เช็ดแล้วก็นอนต่อนะคะ <laughs> ชินแล้วค่ะชิน
ก็ยังหยุดอีก
มาแล้วค่ะฝนมาแล้วนะคะ
ฝนหยุดผ้าห่มเปียก
จะมาอีกแล้วนะคะเปียกผ้าห่มหมอนเปียกหมดค่ะ
เปียก มากๆเลย
แต่ก็ชินแล้วนะคะชิน
เปียกแบบหนูห่มไปใช่ไหมหนูหนาวแบบจนตัวสั่นเลย
จ้ะ ค่ะ มาเล่นกับน้องมา ดู จะเอาน้ำในล้ออย่างเดียวนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ
กินน้ำ
เอ๊ะกินน้ำ <laughs> หมดแล้วมั้งหมดแล้วน้ำเลย หมดแล้วแหละ
น่ารักอ่ะ โอ้ยเทน้ำกูมา อุ้ยน้ำยังเหลือยาย
ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวดูเบิ้งแม่เพิ่น ไม่ให้ลูกเล่นนะคะ จะเอาเก็บ ดูนะคะ เออดันออกมาทำไม <laughs> อนุไม่เล่นบ่
จะเอาออก
จะเล่นไหมนี่ ฮะ
ไม่เล่น
ไม่เล่น
ไม่เล่นมันเล่น
เออไม่เล่นไปเล่นกับควานบิ๊กดีกว่าครับว่า
ดันออก
เล่นกับควานดีกว่าแกงหกตัวก็เข้าไปเล่นด้วยนะคะ
ใช้ทุนหัว
เข้าไปเล่นด้วย
ทุนหัวดันออกมาให้หนูเล่น
เย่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 
อย่าเอาไป
เย่เอาจับมือน้องหน่อยเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อย เมื่อวานเล่นคนเดียวอยู่มุมนี้นะคะ เหงาแม่ควานก็เดินมาเล่นเป็นเพื่อน เล่นอยู่คนเดียว
โมเมมาพอดีเลย
โมพี่น้าโมก็มาพอดี แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ
น้าโมน่ะ
พี่ดีๆเล่นกับ
หน่อย
เล่นกับน้องหน่อย เออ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 เอาช่วยดันน้องหน่อยเลยเอาช่วยดันเออเออเออช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อย
เออ
อ่ะไม่เล่นบ่เออเออเบื่อแล้วบ่
มันต้องดัน เข้าไป
หนูไม่อยากเล่น
โอ๊ย
เย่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 เอ้ยเย่เย่ต้องฝึกใส่โซ่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะไหนเยอะไม่เล่นเหมือนวันนั้นเยอะฮะเย่เย่เย่แม่เขาก็ห่วงนะคะ ห่วงไม่ให้เล่น ไหนเอ่ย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 จะเล่นแบบไหนเอ่ยเย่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 ดีดีเล่นกับน้องหน่อยโอ้โหฝนมืดมาเลยนะคะ วันนี้สงสัยไม่ได้นอนอีกแล้วนั่ง ถ้าไม่ลมก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าลมมาจะสาดเข้าเพราะว่ากระท่อมไม่มิดนะคะ กระท่อมมันจะเป็นแบบ ไม่มิดชิดนะคะ ไม่มิดชิด แต่ถ้าปกตกธรรมดาไม่มีลมก็ไม่เปียกนะคะ ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แม่ก็ไม่ให้เล่นดูนะคะ อย่าเล่นก็ <laughs> ห่วงลูก ห่วงลูกมากนะ
ควันบิ๊กไปใกล้เลย
ห่วงลูกห่วงลูก ไปเอาออกมาเขาว่าเขาบอกควันไปเอาออกมาเอาให้แหวนทองมาเอาให้แหวนทองมา ดึงมือดึงมือ ไปแล้วนะคะอ้าวอ้าว อ้าวทิ้งของเล่นไปเลย ทิ้งของเล่นกลัวแม่หนี ย่านแม่พาควานบิ๊กหนีเด้อค่ะเด้อ เอามาอีกละ เยอะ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  เยอะโปเยอะ อยากเล่นกับควานมากกว่านะคะอยากมีเพื่อนเล่น อยากเล่นกับควานนะคะ จุบหน่อยจุบหน่อย หอมหน่อย กอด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  สัญญาณไม่ค่อยจะดีนะคะเยอะเตี้ยดีดี มาเล่นกับน้องมา เร็ว
บ๊ายบาย
เล่นเป็นเพื่อนนะโอ้ทำไมมืด มืดแบบน่ากลัวมากนะคะ โอ้น่าจะตกอย่างแบบหนักเลยวันนี้ น่ากลัวมากว่า โอเคนะคะดีที่ไม่ได้ไลฟ์วันนี้นะคะ
วันนี้ได้ไลฟ์ไหม
ไม่ได้ไลฟ์จ้ะไม่ได้ไลฟ์พักก่อน
ไม่ไลฟ์ ดีเกิน
ยายตัดหญ้าทั้งวันเลยนะตัดยอด มืด เริ่มมืดมาเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊กด้วยนะคะสวัสดีครับผมสวัสดีครับคน เย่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  ขอบพระคุณมากมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ